สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ พบกับผมอีกแล้วนะครับผม ใครเหรอ ผมนี่คือใคร <laughs> ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับก่อนอื่นก็ต้องไปดูก่อนจะไปดูคลิปก็กดติดตามให้ก่อนนะครับผมให้ ช่อง YouTube อันน้อยนิดของผมนี่ ฉับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจผมขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับถ้ามากดไลค์ให้ก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ ก็ผมจะมาพรีวิวก่อนเกมนะครับหรือว่าวิเคราะห์ก่อนเกมระหว่าง Manchester City นะครับเรือใบสีฟ้า Manchester City เปิดบ้านต้อนรับ สิงห์บลูเชลซีนะครับ ในศึก FA คัพนะครับเวลา 23:30 น.นะครับผม8 มกราคมนะครับผมนะครับ ครับผมครับ ก็เป็นทางด้าน Manchester City ซึ่งเป็นทีมขวัญใจของผมเองนะครับผมหรือว่าทีมที่ผมเซนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็นะครับ
เสียก็ว่าเสียนะ
พรีวิวก่อนเกมนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ผลโหวตนะครับเขาจะให้เจ้าบ้าน ผลโหวตจากแฟนๆนะครับให้เจ้าบ้านชนะ 59% นะครับเสมอ 4% แล้วก็ ทางด้านสิงห์บลูเชลซีเนี่ยก็ 37% นะครับมีสิทธิชนะอยู่ที่ 37% นะครับผม ก็สถิติที่ผ่านมาเคยเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับผม5เกม5นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางด้าน Manchester City นะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมชนะได้4นัดรวดเลยนะครับแล้วก็เชลซีชนะได้นัดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือสถิติ5นัดหลังสุดนี่เป็นทางด้านซิตี้นะครับทำดีกว่าเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เป็น5นัดหลังสุดของ Manchester City นะครับ ที่เจอกับ5นัดหลังสุดนะครับของ Manchester City ผลงานของ Manchester City ก็เสมอแค่นัดเดียวนะครับผมเสมอกับเอเวอร์ตันนะครับที่เหลือก็ชนะหมดเลยนะครับผมชนะกอริน่า FC นะครับ 2-0 นะครับชนะลิเวอร์พูลหรือว่าหงส์ดำ 3-2 นะครับผมชนะลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็คือ 1-3 นะครับ 3-1 นะครับ แล้วก็ชนะเชลซีนัดล่าสุดนะครับเป็นในศึกพรีเมียร์ลีก 1-0 นะครับผมทางนั้นผลงานของทางด้านอันทีมเยือนนะครับก็ เชลซีนะครับ ชนะแค่นัดเดียวนะครับ5นัดหลังสุดชนะแค่นัดหนึ่งนะครับผมนัดเดียวนั่นเองนะครับผม ก็ผลงานก็เป็นทางด้านซิตี้นะครับที่เล่นได้ดีกว่ามากเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็เรามาดู ผู้เล่นที่อาจจะได้ลงตัวจริง เขายังไม่มีให้นะครับทุกคนเขายังไม่ลงรายชื่อให้ว่าใครที่จะได้ลงเล่นตัวจริง นะครับผม แต่ว่าทางด้าน แมนซิตี้นี่ขาดกะนะครับผมขาดกะนะครับ ผู้รักษาประตูต้องเป็นสเตฟานออร์เตกานะครับออร์เตกานะครับแน่นอนครับเป็นผู้รักษามือสองแน่นอนลงนะครับ กองหลังก็เป็นเจ้าแคนเซโลสโตนนะครับยืนคู่กับนาธานาเก้แล้วก็เป็นทางด้าน อาคาจี้นะครับที่จะอยู่ ริมเส้นนะครับผม และก็กองกลางก็น่าจะเป็นทางด้านเควินเดอบรอยน์นี่น่าจะไม่พลาดแล้วครับแล้วก็ฟิลโฟเดนแล้วก็อาจจะเป็นรูดี้ลงยืนหรือว่าเควินฟิลิปน่าจะได้ลงนะครับ กองหน้านะครับศูนย์หน้าน่าจะเป็นจูเลียนอาร์เวเรสแล้วก็ริยาดมาเลส แจ็คกิลิตนะครับจะได้ลง ฮาแลนด์อาจจะได้เป็นตัวสำรองนะครับผม โอเคนะครับติดตามกันนะครับว่าทีมไหนจะชนะนะครับเตะกันที่อีทิฮัดสเตเดียมนะครับผมทางด้านแมนซิตี้เป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดติดตามไปเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้เวลากำลังยังไม่ลุกจากที่นอนเลยมาพรีวิวให้ทุกคนได้รู้กันว่าระหว่าง manchester city นี่ทีมไหนจะ ชนะนะครับ อันนี้นะครับผมให้แมนซิตี้ชนะ 2-0 นะครับเชลซีเสียไปนะครับ ผมเสียแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ชนะนะครับผมจะมาเลย ผมจะทำอะไรวะ โอเคครับไม่ทำอะไรครับ
ผมจะเชื่อกันกับเมียให้ท่านผู้ชมดู
ฮะ
ผมจะชี้กันกับเมียท่านผู้ชม
ไม่ได้ <laughs> no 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 โอเคครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม